สวัสดีครับมาพบกับ Thasith Channel แล้วนะครับ ซึ่งในวันนี้เราเราก็จะพาทุกคนเนี่ยมาทานที่โต๊ะจีนกันนะครับ จะเป็นที่ไหนก็เป็นร้านที่ชื่อว่า ห้องอาหารจอหงวน มาดูกันครับว่ามีอะไรกันบ้าง อาหารน่าทานมากครับทุกคน อยู่ที่โรงแรมลีโอเรสซิเดนต์นะครับ อยู่ชั้นสองนะครับ อันนี้ก็เป็นออเดิร์ฟนะคนมีถั่วลิสงถั่วต้มอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีเหมือนเป็นนี่ นี่มีทอดมันกุ้ง มีไก่ต้ม มีแมงกะพรุนด้วยนะครับ นี่เต็มไปหมดเลย มีดอกไม้ด้วย ชามนี้จะเป็นกระเพาะปลานะครับ ดูน่าทานมากๆเลย ดูสิ นี่แล้วเขาก็จะให้ผักมาด้วย ต่อไปเนี่ย ตรงนี้เลยแบบนี้ ตรงนี้จะเป็นติ่มซำนะครับ แบบขนมจีบ เอ้ย ฮะเก๋าแล้วก็ขนมจีบ นี่หลายอย่างมากเลย มีกระดาษเช็ดชู่ด้วย เขาเรียงสวยมากเลยทุกคน น่าทานมากเลย อันนี้จะเป็นซี่โครงหมูผัดเผ็ดนะครับ เขาเสิร์ฟมาเรื่อยๆเลยครับ เรามาลองชิมกันเลยครับ เนี่ยร้อนอยู่นะทุกคนเราก็เลยแบบรอแป๊บนึงนิดนึงแป๊บนึงมันร้อนมันร้อนโอ้ยร้อนร้อนร้อนเป่าแป๊บนึง นี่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 มากินกันเลยมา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 โอ้ยร้อนจังเลย ได้ขนมจีบมา กินกัน ร้อนมากเลย อ้าม อ๋อยังกินไม่ได้ อ้าม ดึงดึงดึงรอแป๊บนึง อ้าม อร่อยมากเลยครับ งำงำ อาหารอร่อยมากค่ะทุกคน นี่ เขาทำมาอร่อยมากเลยนะ จานนี้เป็นเป็ดปักกิ่งครับผม นี่น่าทานมากเลยนะครับ ผมชอบเมนูนี้มากเลยครับ มันอร่อยมาก เพราะว่ามันเหมือนมันแบบ มันเป็นหนังเป็ดอะทุกคน แล้วเหมือนเอาไปกินกับแผ่นโรตีแผ่นแป้งอะไรนี้ อันนี้จะเป็นแผ่นโรตีเขามีไว้ให้ห่อนะครับ นี่เลยน่าทานมากเลยครับ เนี่ยผมขอใช้มือเลยนะทุกคน นี่ คือ feel มันได้มากเลยนะ มันแบบ มันหอมเหมือนเมี่ยงคำอ่ะ เออ อารมณ์อย่างนั้นเลย แต่ว่ามันก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะทุกคน มันอร่อยตรงไอ้เนี่ยตรง ตรง ตรงหมูไอ้ตรงเป็ด อร่อยมากเลยครับผม หอยเชลล์ผัดพริกไทยดำนะครับ อันนี้ หอยใหญ่มากเลยทุกคน อันนี้จะเป็นลาบเป็ดนะครับ โอ้โห น่าทานมากๆเลย ทุกเมนูนี่เขาน่ากินมากๆ อันนี้จะเป็นเป็ดผัดซีอิ๊วนะครับ นี่ อันนี้จะเป็นปลากระพงนะทุกคน นี่ นี่อันนี้ปลากระพงทอดน้ำปลานะ ปลาตัวใหญ่มากแล้วก็กรอบมากเลยทุกคน คือกินแล้วอันเนี้ยกรอบมาก กรอบแบบกรอบมากเลยทุกคน อันนี้จะเป็นผักหมี่ฮกเกี้ยนนะครับ จานสุดท้ายนะครับ คือเผือกหิมะนะครับ อันนี้จะเป็นของหวานนะ บ๊ายบาย